บทที่ 31 พี่จะพาเจ้ากลับบ้าน ซ่งชิงหลันพลันเกิดความสงสัยขึ้นมา นางจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหาเขาในที่สุด ชิงหนาน คนเป็นพี่เอ่ยเรียกแต่น้องชายไม่ได้ยินนางจึงเรียกอีกครั้ง ชิงหนาน ที่สุดชิงหนานก็ได้ยินเสียงของพี่สาวเขารีบวางมีดอย่างรวดเร็ว เมื่อหันมาเห็นว่าเป็นชิงหลันเขาก็รีบเอ่ยตอบด้วยความตื่นเต้น ท่านพี่ท่านมาทำอันใดที่นี่ ซ่งชิงหลันที่เริ่มหนาวจนแสบจมูกถามด้วยความสงสัย เหตุใดเจ้าใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นเช่นนี้อากาศหนาวจวนจะแข็งตายอยู่แล้ว ซ่งชิงหนานหัวเราะเบาๆ ข้าถอดเสื้อเพราะอยู่ในช่วงฝึกท่านพี่ไม่ต้องกังวลข้าไม่หนาวฝึกตีมีดไปรอบหนึ่งก็ยังอุ่นอยู่ มือเรียวของพี่สาวดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดเหงื่อให้น้องชาย ดูสิเนี่ยเหงื่อออกตั้งมากขนาดนี้ถ้าต้องลมหนาวเข้าอีกจะเป็นหวัดได้ เมื่อเอ่ยเช่นนั้นซ่งชิงหลันก็มองเข้าไปในร้านตีเหล็ก แล้วนี่เจ้านายของเจ้าอยู่ที่ใด ซ่งชิงหนานเอ่ยตอบระหว่างสวมเสื้อผ้า วันนี้เจ้านายกลับบ้านไปเยี่ยมญาติวันพรุ่งถึงจะกลับมาขอรับ จู่ๆซ่งชิงหลันก็รู้สึกเป็นห่วงน้อยชายขึ้นมา แล้วคืนนี้เจ้าจะมีสิ่งใดกินหรือไม่ ซ่งชิงหนานเพียงยิ้ม เจ้านายทิ้งซาลาเปาไว้ให้ข้าเยอะเลยประเดี๋ยวข้าจะอุ่นกิน มานี่เถิดข้าจะทำเจียนปิ่งมาให้เจ้ากินยังร้อนๆอยู่เลยรีบกินเข้าถ้าข้ารู้ว่าจะเป็นเช่นนี้คงทำมาให้เยอะกว่านี้ นั่นทำให้ซ่งชิงหลันรู้สึกเสียดายไม่น้อย คนเป็นน้องเห็นอาหารน่ากินก็รีบยื่นมือไปรับมากัดทันที โอ้โหอร่อยมากเลย เขายกนิ้วให้พี่สาว ท่านพี่ข้าได้ยินมาว่าท่านเปิดร้านขายอาหารเช้าที่ประตูเมืองท่านขายเจียนปิ่งหรือ ระหว่างที่นางมองน้องชายกินอาหารก็เกิดความรู้สึกเศร้าใจขึ้นมาที่นางสามารถเปิดร้านเจียนปิ่งได้ก็ล้วนเป็นเพราะเงินของซ่งชิงหนานทั้งนั้น ซ่งชิงหลันฝืนยิ้มออกมาแล้วแต่ไหล่ของน้องชาย ชิงหนาน เจ้าบอกพี่ได้ตามตรงว่าช่างตีเหล็กดูแลเจ้าดีหรือไม่อยู่กับเขาแล้วลำบากหรือไม่ ไม่ต้องห่วงขอรับเจ้านายดีต่อข้ามาก เขามีข้าวให้กินมีเสื้อผ้าให้ใส่แล้วก็ไม้ได้ใช้งานข้าหนักเกินไป ซ่งชิงหลันบ่นขึ้นมาเบาๆ แปลกที่หวังกุ้ยดูแลเจ้าดีขนาดนั้นท่าทางเขาไม่น่าจะเป็นคนดีเท่าไรเลย เจ้านายบอกว่าเขามองข้าเหมือนคนในครอบครัวเขาชอบเล่าเรื่องส่วนตัวให้ข้าฟังด้วย เขาบอกว่ามีคนจากชนบทไม่น้อยที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารไม่นานก็ได้เป็นนายทหารใหญ่มีชีวิตครอบครัวที่ดี ท่านพี่ข้าคิดว่าอยากจะไปเป็นทหารด้วยจะได้เป็นเจ้าคนในนายคนต่อไปจะได้เลี้ยงครอบครัวเราได้ แววตาแน่วแน่ของซ่งชิงหนานเปล่งประกางกางชายยิ่งทำให้พี่สาวอย่างนางรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมากกว่าเดิม ชิงหนานไม่ว่าสิ่งที่เจ้าอยากทำจะคือสิ่งใดข้าพี่สาวคนนี้จะคอยสนับสนุนเจ้าเอง แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องครอบครัวของเราอีกต่อไปแล้ว พวกเราเริ่มพอจะมีเงินจากการขายเจียนปิ่งไม่ต้องห่วงข้าจะไถ่ตัวเจ้ามาให้ได้ ท่านพี่ข้าเชื่อในตัวท่าน เมื่อเห็นว่าฟ้าเริ่มมืดลงแล้วซ่งชิงหลันก็รู้สึกลังเลใจ นางถามน้องชายต่อ ชิงหนานในเมื่อเจ้านายของเจ้าไม่อยู่เหตุใดเจ้าไม่ไปกินข้าวเย็นกับพวกเราที่บ้านคืนนี้เล่า ไม่ได้ขอรับข้ารับปากกับเจ้านายว่าจะดูแลร้านให้เขาถ้าออกไปแล้วร้านจะทำอย่างไร อีกอย่างคนที่บ้านคิดว่าข้าไปทำงานที่บ้านท่านอาถ้ากลับไปตอนนี้ต้องถูกท่านย่ากับคนอื่นๆสงสัยแน่ ซ่งชิงหลันไม่คาดว่าน้องชายคนนี้จะมีความรอบคอบซ้ำยังมีความรับผิดชอบมากตั้งแต่อายุยังน้อย ชิงหนานสิ่งที่เจ้าทำมันถูกต้องแล้วข้าภูมิใจในตัวเจ้ามาก ซ่งชิงหนานใบหน้าขึ้นสีนี่ก็ดึกแล้วข้าว่าท่านควรรีบกลับไปก่อนนะขอรับ รอก่อนนะชิงหนานอีกไม่นานพี่จะมารับเจ้ากลับบ้านเราแน่ บทที่32ช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้มีครอบครัวเช่นนี้ หิมะตกติดต่อกันหลายวันแล้วอากาศเย็นจัดทำให้ร้านรวงไม่น้อยพากันหยุดขายของไปแต่ท่ามกลางลมหนาวและหิมะที่โปรยลงมาร้านอาหารเช้าของพี่น้องตระกูลซ่งยังคงเปิดขายอาหารอย่างตรงเวลาทุกเช้า เกล็ดหิมะจำนวนมากโปรยปรายจากท้องฟ้าราวกับขนห่าน ซ่งชิงหลันต้องการให้น้องชายได้พักผ่อนเสียหน่อยจึงวางแผนจะเตรียมของสำหรับไปเปิดร้านเพียงลำพัง แต่ไม่คาดว่าเมื่อตนเองเปิดประตูออกไปกลับพบว่าซ่งชิงตงและน้องชายคนอื่นๆได้พากันเตรียมข้าวของเรียบร้อยอยู่ที่รถเข็นแล้ว ซ่งชิงตงหันหน้ามาเมื่อได้ยินเสียงของพี่สาวท่านพี่ท่านตื่นแล้วหรือ ซ่งชิงหลันมองมือและใบหน้าที่แดงก่ำจากความหนาวเย็นของน้องชายแล้วก็อดรู้สึกเจ็บปวดในใจไม่ได้ เหตุใดพวกเจ้าตื่นเช้าขนาดนี้ ซ่งชิงซียิ้มช่วงนี้อากาศหนาวมาก เราอยากให้ท่านได้นอนต่ออีกหน่อยเลยตื่นแต่เช้ามาเตรียมของรอกันเอง พี่สาวคนโตกลับรู้สึกว่าขอบตาร้อนเผาขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่พวกเจ้านี่มัน ในชีวิตนี้นางช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้มีครอบครัวเช่นนี้ และตอนนั้นเองที่แม่เฒ่าซ่งเปิดประตูเดินออกมาเบา ฮ่าฮ่า ซ่งชิงหลันกระวนกระวายใจท่านย่าเหตุใดท่านเองก็ตื่นมาด้วย เฉินเฉินกับเยเว่เป็นอันใดหรือเปล่า แม่เฒ่าซ่งโบกมือไปมาหลานหลานไม่ต้องห่วงเจ้าหนูทั้งสองหลับสบายดีอยู่ข้างในทั้งคู่ ระหว่างที่พูดหญิงชราก็มองหิมะที่ตกหนักอยู่ด้านนอกแล้วเอ่ยอย่างเป็นห่วง หิมะตกเช่นนี้ไม่น่าจะหยุดง่ายๆคงมีคนออกไปข้างนอกไม่มาก เหตุใดพวกเจ้าไม่หยุดพักสักวันเล่า แต่หลานสาวคนโตก็ยังยืนกรานว่าท่านย่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการค้าขายคือความสม่ำเสมอเพื่อสร้างร้านของเราให้มีชื่อเสียงไม่ควรหย่อนยานเรื่องนี้เป็นอันขาดแม้ว่าจะมีคนมาซื้อเจียนปิ่งเพียงแค่คนเดียวเราก็ยังต้องเปิดร้าน ถูกต้องขอรับซ่งชิงตงเอ่ยแทรกขึ้นมาท่านย่าท่านอาจจะคาดไม่ถึงช่วงนี้อากาศหนาวมาก มีร้านค้าหลายร้านที่ปิดมีเพียงร้านเราเปิดอยู่ลูกค้าก็จะมาซื้ออาหารที่ร้านเราแทนยอดขายคงจะเพิ่มขึ้นไม่น้อยเลย ใช่แล้วถูกต้องเลยขอรับซ่งชิงซีก็พยักหน้าเช่นกันแม้ว่า 2-3 วันมานี้อากาศจะหนาวไปหน่อย แต่เป็นความจริงที่พวกเราขายได้มากขึ้น ซ่งชิงซีที่เป็นคนคิดเงินย่อมรู้ดีกว่าใครว่าแต่ละวันร้านของพวกเขามีรายได้เท่าไหร่ คนเป็นย่าได้ยินเช่นนั้นก็ถอนหายใจออกมาเบาๆถึงจะว่าอย่างนั้นก็เถิดย่าก็เป็นห่วงพวกเจ้าทุกคน ซ่งชิงหลันจึงก้าวเข้าไปเพื่อจับมือปลอบโยนหญิงชราอย่างนุ่มนวลท่านย่าท่านไม่ต้องกังวลพวกเราพี่น้องไม่ได้เหนื่อยเลยเจ้ากะข้าให้สัญญากับท่าน ว่าถ้าสภาพอากาศเลวร้ายกว่านี้พวกเราจะปิดร้านดีหรือไม่ แม่เฒ่าซ่งรู้ดีว่าไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็ไม่อาจรั้งพวกหลานๆได้จึงเพียงพยักหน้าแล้วเอ่ยไปว่าเอาเถิดเดินทางระวังระวังด้วย ซ่งชิงหลันรีบโบกมือของนางเจ้ากะข้าเข้าใจแล้วท่านย่าข้างนอกหนาวมาก ท่านรีบเข้าไปข้างในดีกว่าจะได้อุ่นๆจากนั้นซ่งชิงตงเดินไปเข็นรถเข็นให้ไปข้างหน้าโดยมีซ่งชิงซีและซ่งชิงเป่ยช่วยผลักจากด้านหลัง จากนั้นสี่พี่น้องก็ออกเดินทางไปขายอาหารที่ร้าน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาจะเป็นร้านแรกในบริเวณประตูเมืองที่เริ่มเปิดทำการ เมื่อเข้าไปถึงร้านซ่งชิงเป่ยก็เริ่มจุดไฟทันทีร้านเล็กๆจึงได้อบอุ่นขึ้น พี่น้องแบ่งหน้าที่กันทำงานเช่นเดิมต่างคนต่างสารวนอยู่กับหน้าที่ของตัวเองอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย บรรดาเจ้าของร้านต่างๆเลือกที่จะปิดร้านในวันที่อากาศไม่ดีแต่เจ้าหน้าที่ดูแลประตูเมืองยังต้องทำหน้าที่ของตนอยู่เสมอทุกวันไม่ขาดไม่สามารถหยุดได้ บทที่ 33 หัวหน้าแม่นางซ่งไปไกลแล้วขอรับ หลังจากเตรียมของทั้งหมดเรียบร้อยแล้วซ่งชิงหลานและซ่งชิงตงก็เริ่มทำงานของตน สองพี่น้องช่วยกันทำเจียนปิ่ง10 ชิ้นในคราวเดียว ซ่งชิงหลันจัดเจียนปิ่งเหล่านั้นลงในตะกร้าแล้วเดินไปที่ประตูเมืองท่ามกลางหิมะที่ตกลงมา พี่ชายอากาศหนาวเช่นนี้พวกท่านก็ยังทำงานหนักเช่นเดิม นี่คือเจียนปิ่งม้วนที่ข้ากับชิงตงเพิ่งทำเสร็จข้าเอามาให้เผื่อช่วยเติมท้องให้พวกท่านได้บ้าง เหล่าเจ้าหน้าที่และซ่งชิงหลันเรียกได้ว่าเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วเมื่อพวกเขาเห็นอาหารที่นางเตรียมมาในตะกร้าความหิวก็เริ่มเล่นงาน หวังจู้เป็นคนแรกที่หยิบเจียนปิ่งขึ้นมากินแม่เจ้ามันอร่อยมากจริงๆข้ายกให้เจียนปิ่งของแม่นางซ่งเป็นอาหารโปรดแล้วตอนนี้ เจ้าหน้าที่อีกหลายคนเริ่มมารับเจียนปิ่งไป จริงด้วยถูกต้องแล้วถ้าวันไหนไม่ได้กินก็คงจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป วันอากาศหนาวขนาดนี้ไม่คิดว่าแม่นางซ่งจะอุตส่าห์เดินออกมาจากร้าน แล้วยังเป็นห่วงว่าพวกเราจะไม่มีสิ่งใดกินอีก หวังจู้เลิกคิ้วขึ้นเขามองมาทางหญิงสาวพลางยิ้มหยอกเย้าหัวหน้าของข้าเองก็กังวลว่าจะไม่ได้เจอแม่นางซ่งวันนี้เช่นกัน ไม่ทันขาดคำดีหวังจู้ก็ถูกเคาะศีรษะอย่างแรง เมื่อเขาหันหน้ากลับไปก็พบกับใบหน้าเย็นชาของอู่ต้าหยงใบหน้าของคนช่างหยอกเย้าถึงกับบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บโอย ผู้น้อยจึงแค่นยิ้มอย่างประจบประแจงอ้าวเจ้านาย ท่านเองก็ตามกลิ่นเจียนปิ่งหอมๆมาใช่หรือไม่ อู่ต้าหยงจับจ้องลูกน้องของเขาพวกเจ้านี่กินไม่เสียสักเหรียญแล้วยังพูดจาเพ้อเจ้อรีบกินรีบไปทำงานได้แล้วต้องเตรียมเปิดประตูเมือง ขอรับหวังจู้ยัดเจียนปิ่งคำสุดท้ายเข้าปากอย่างเร็ว ซ่งชิงหลันยิ้มจางๆแล้วส่งเจียนปิ่งชิ้นสุดท้ายให้อู่ต้าหยงพี่อู่รีบกินตอนยังร้อนเถิดเจ้าค่ะ เมื่ออู่ต้าหยงเห็นรอยยิ้มของนางก็ราวกับรู้สึกได้ถึงสายลมอุ่นๆของฤดูใบไม่พลิพัดมาไม่ปานหัวใจเจ้าหน้าที่หนุ่มพลันอบอุ่นขึ้นมาท่ามกลางฤดูหนาว เขายื่นมือหนารับเจียนปิ่งมาจากนางแล้วยื่นเงินค่าอาหารให้นางทันที ซ่งชิงหลันกลับโบกมือปฏิเสธวันนี้ถือเป็นน้ำใจจากข้าแก่พวกท่าน เจ้าหน้าที่ดูแลประตูเมืองต่างทำงานขันแข็งไม่เกรงกลัวต่อความหนาวเย็นหิมะหรือลมแรงก็เพื่อประชาชนโดยแท้ ใบหน้าของอูต้าหยงพลันมืดครึ้มได้อย่างไรเล่าวันอากาศหนาวเช่นนี้พวกเจ้าเปิดร้านขายของก็ไม่ใช่เรื่องง่ายรับเงินนี่ไว้เถิด อย่างนั้นการที่ท่านดูแลประตูเมืองให้พวกเราในวันที่อากาศหนาวเช่นนี้ก็ไม่ง่ายเช่นกันเจ้าค่ะ ไม่อูต้าหยงยืนกรานเสียงแข็งทั้งหมดเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องดูและประตูเมืองรับค่าอาหารไปเถิด ในตอนนั้นเองที่หวังจู้เริ่มเข้ามาเป็นตัวช่วยหาทางออกแม่นางซ่งเจ้ารับเงินไว้เถิดหัวหน้าของเราเป็นคนหัวรั้นถ้าเจ้าไม่รับหัวหน้าก็จะไม่ยอมกินเจียนปิ่งของเจ้า อย่างนั้นก็ได้เจ้ากะซ่งชิงหลันไม่มีทางเลือกนอกจากรับเงินมา อูต้าหยงเผยท่าทีอ่อนโยนเขาทอดสายตามองนางแล้วพูดขึ้นเจ้ารีบกลับไปที่ร้านเถิดหิมะตกแรงไม่หยุดเลย เจ้ากะซ่งชิงหลันพยักหน้ารับสองขาเรียวพาร่างบางก้าวฉับๆกลับไปที่ร้านพร้อมกับตะกร้าเปล่าและเงินค่าอาหาร ในตาของเจ้าหน้าที่หนุ่มเฝ้ามองตามแผ่นหลังเพรียวบางของนางอย่างเงียบๆยิ่งมองเท่าไรก็ยิ่งทำให้ใจเขาเป็นสุขได้มากกว่าเก่า หวังจู้ที่อยู่ด้านข้างเฝ้ามองผู้เป็นนายด้วยความงุนงงเขาอดไม่ได้ที่จะแตะหัวหน้าตนเบาๆท่านหัวหน้า แม่นางส่งไปไกลแล้วขอรับ ถ้าท่านไม่รีบกินเจียนปิ่งตอนนี้มันจะเย็นชืดแล้วไม่อร่อยนะขอรับ อูต้าหยงรีบละสายตากลับมามองที่ลูกน้องตัวเองแล้วถามขึ้นว่าอย่างไร เจ้าอยากกินหรือเอาไปกินหรือไม่ จริงหรือขอรับเอาสิขอรับในตาของผู้น้อยเปล่งประกาย ของอร่อยเช่นนี้ชิ้นเดียวไม่เคยพอหรอก ขณะที่หวังจู้เอื้อมมือออกมาอู่ต้าหยงก็ฟาดที่มือเขาทันทีฝันไปเถิดไปจัดแถวบทที่34รวมเป็นหนึ่งเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น หิมะยังคงโปรยลงมาอย่างไม่ขาดสายแต่ร้านพี่น้องตระกูลซ่งยังมีลูกค้ามายืนรอซื้อเจียนปิ่ง เมื่อมองลูกค้าทั้งเก่าและใหม่ที่พากันมาอุดหนุนเหล่านี้ซ่งชิงหลันก็พลันรู้สึกอบอุ่นในใจขึ้นมา นางมองไปยังซ่งชิงซีแล้วออกคำสั่งชิงซี เจ้าไปเอาชาร้อนมาให้ลูกค้าดื่มอุ่นร่างกายหน่อยเถิด ขอรับ ซ่งชิงซีก็ไม่รอช้ารีบรินชาร้อนหลายถ้วยจากกาส่งให้ลูกค้าที่ต่อแถวรอซื้อเจียนปิ่งหน้าร้านทันที อากาศหนาวขนาดนี้แต่ทุกท่านก็ยังทำงานหนักพวกท่านดื่มชาให้ร่างกายอุ่นก่อนเถิดขอรับ ส่วนเจียนปิ่งของท่านจะตามมาในอีกไม่นานทุกคนจะได้กินของอร่อยแน่ขอรับ ลูกค้าที่รออยู่รับชาร้อนมาดื่มอดไม่ได้ที่จะยกนิ้วโป้งเป็นการชมเชย พี่น้องซ่งนี่ไม่ใช่แค่ขายของเก่ง แต่ยังให้บริการอย่างดีอีกต่างหาก ใช่แล้วไม่มีที่ใดจะให้ชาร้อนฟรีๆกับคนที่มารอซื้อเจียนปิ่งหรอก ถึงจะไม่ได้เป็นชาชั้นเลิศแต่พอได้ดื่มแล้วก็ทั้งสบายตัวทั้งอุ่นใจ ใช่ดูแลลูกค้าอย่างอบอุ่นขนาดนี้วันนี้ข้าจะซื้อเจียนปิ่ง4 ชิ้นเลย ข้าด้วยข้าก็จะเอาเพิ่มอีก อากาศหนาวๆเช่นนี้ร้านอาหารเช้าปิดไปหลายร้าน แม่นางซ่งอุตส่าห์ออกมาขายให้พวกเรากินแบบนี้ต้องให้กำลังใจนางเสียหน่อย เช้าพี่น้องซ่งจึงขายอาหารได้มากกว่าปกติเป็น2 เท่าทำให้ส่วนผสมที่เตรียมมาทำเจียนปิ่งหมดลงตั้งแต่ตอนเที่ยงหลังจากนั้นซ่งชิงหลานและน้องชายก็เก็บข้าวของเพื่อกลับบ้าน ทันทีที่กลับถึงบ้านนางพลันได้ยินเสียงซ่งชิงเฉินและซ่งชิงเยเว่ร้องให้ดังโยเยออกมาจากในห้อง คนเป็นแม่อย่างนางตกใจรีบวางของอย่างรวดเร็วเมื่อผลักประตูห้องของท่านย่าเข้าไปด้านในก็ถามว่าท่านย่าทำไมเด็กๆถึงร้องให้หนักขนาดนี้ล่ะเจ้ากะ เมื่อเห็นว่าแม่ของเด็กๆกลับมาแล้วแม่เฒ่าซ่งก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก หลานหลานเจ้ากลับมาแล้วหรือเฉินเฉินกับเย่เยเว่กำลังหิวเลย ตอนแรกย่าตั้งใจจะเอานมแพะอุ่นๆให้เด็กๆกินแต่อากาศหนาวมากทั้งสองคนจึงตื่นเช้ากว่าปกติย่ายังไม่ได้ออกไปที่ใดก็เลย ซ่งชิงซีที่ตามมาได้ยินดังนั้นจึงเอ่ยว่าข้าจะไปรีดนมแพะให้เฉินเฉินกับเยเว่ประเดี๋ยวนี้ขอรับ ซ่งชิงเป่ยก็พูดขึ้นบ้างหลังตามเข้ามาประเดี๋ยวข้าจุดไฟให้เอง ซ่งชิงหลันเดินเข้ามาช้อนอุ้มลูกน้อยเอาไว้ด้วยแขนข้างละคนแล้วกล่อมเจ้าหนูเบาๆโอโอเฉินเฉินเย่เย่อย่าร้องนะลูกท่านนะของเจ้าไปรีดนมแพะมาให้แล้ว อีกประเดี๋ยวจะได้กินแล้วนะ สีหน้าของท่านย่าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหลานหลานย่าช่วยสิ่งใดเจ้าไม่ได้เลย ท่านย่าอย่าพูดอย่างนั้นสิเจ้าค่ะท่านช่วยข้าได้มากแล้วถ้าไม่ได้ท่านช่วยดูแลลูกๆช่วงนี้พวกเราจะเอาเวลาใดไปทำงานข้าต่างหากที่อกตัญญูปล่อยให้ท่านต้องเหนื่อยจนไม่ได้พักผ่อน หลานหลานพวกเราครอบครัวเดียวกันอย่าพูดเช่นนั้นเลย ซ่งชิงหลันยิ้มใช่แล้วเจ้ากะเราครอบครัวเดียวกันท่านย่าอย่าได้รู้สึกผิดในเรื่องพวกนี้เลยนะเจ้าคะ สิ่งสำคัญที่พวกเขาต้องมีร่วมกันในตอนนี้คือการรวมเป็นหนึ่งเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น แม่เฒ่าซ่งเข้าใจในทันทีว่าหลานสาวกำลังปลอบใจนางเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดช่างเป็นหลานสาวที่มีเหตุผลเหลือเกิน หลังออกไปไม่นานซ่งชิงซีก็มาพร้อมกับนมแพะอุ่นๆ2 ชามในมือนมแพะมาแล้ว ซ่งชิงหลันและแม่เฒ่าซ่งรับมาคนละชามแล้วป้อนให้เจ้าหนูน้อยพร้อมกัน เมื่อเด็กทั้งสองได้กินอาหารปากเล็กๆนั่นก็เริ่มขยับไปมาพูดเจ้ยแจ้วกันอีกครั้งอย่างมีความสุข บทที่ 35 วันนี้มีไก่ตุ๋น หลังจากอิ่มนมแพะแล้วเจ้าตัวเล็กทั้งสองก็นอนหลับไปอย่างอิ่มเอมใจ พวกเด็กๆเติบโตอย่างรวดเร็วพัฒนาการก้าวกระโดดขึ้นทุกวัน ซ่งชิงหลันมองทารกผิวกระจ่างตัวกลมป้อมทั้งสองด้วยความรู้สึกพึงพอใจในตาของนางเต็มไปด้วยความอารีตามสัญชาตญาณคนเป็นมารดาอย่างไม่ทันได้รู้ตัว นางใช้นิ้วเรียวยาวสัมผัสแก้มใสอ่อนนุ่มของลูกน้อยด้วยความรักใคร่ ในตอนนั้นเองซ่งชิงเป่ยก็ผลักประตูเข้ามาเบาๆแล้วถามเสียงเบาว่าท่านพี่เด็กๆหลับหรือยังขอรับ หลับแล้ว พี่ชายใหญ่เตรียมอาหารไว้แล้วท่านย่าท่านพี่ไปกินข้าวกันเถิด เมื่อซ่งชิงหลันและแม่เฒ่าซ่งเดินเข้ามาในครัวก็พบกับหม้อเต้าหู้ตุ๋นกับผักกาดขาวและอูอูโถหนึ่งกลิ่นหอมยั่วยวนใจ อาหารง่ายๆที่ทำให้น้องๆและหญิงชราร่วมโต๊ะกินด้วยกันอย่างมีความสุข ซ่งชิงหลันเห็นแบบนั้นก็รู้สึกเศร้าเล็กน้อยแต่อย่างไรเสียตอนนี้พวกเขามีเงินใช้แล้ว นางจึงวางแผนที่จะทำอาหารอร่อยๆให้ทุกคนในคืนนี้ หลังกินมื้อกลางวันเสร็จน้องชายทั้งสามก็เข้าไปในบ้านเพื่อพักผ่อนในช่วงบ่าย ส่วนซ่งชิงหลันเอาเข็มกับด้ายออกมาเพื่อจะเย็บผ้าคลุมศีรษะให้ท่านย่า อากาศเริ่มหนาวเย็นมากขึ้นเรื่อยๆผู้สูงอายุควรจะทำร่างกายให้อบอุ่นเข้าไว้ โชคดีที่ชาติก่อนนางมีฝีมือในการทำงานเหล่านี้ได้ไม่เลวตอนที่อยู่ในบ้านเด็กกำพร้าก็มักจะช่วยพี่น้องในบ้านซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยตัวเองผ่านไปหนึ่งชั่วยามก็ทำไปได้มากกว่าครึ่งแล้ว เมื่อเห็นว่าหิมะหยุดตกในที่สุดซ่งชิงหลันก็เดินทางไปซื้อไก่ที่ตลาดหมูสามชั้นหัวไชเท้าและมันเทศกลับมา ซ่งชิงเป่ยเห็นของที่นางซื้อมาก็ตะโกนอย่างตื่นเต้นไก่ไก่ท่านพี่ท่านซื้อไก่มาอย่างนั้นหรือ หญิงสาวอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเมื่อเห็นน้องชายกระโดดโลดเต้นใช่ข้าจะตุ๋นไก่ให้ทุกคนกินดีหรือไม่ ดีขอรับเยี่ยมมากเลย พี่ชายใหญ่พี่สามเย็นนี้เราจะได้กินไก่ซ่งชิงเป่ยวิ่งเข้าไปในบ้านอย่างมีความสุข ซ่งชิงตงและซ่งชิงซีออกมาดูเมื่อได้ยินเสียงน้องชายพวกเขาคิดว่าซ่งชิงเป่ยจะแค่ล้อเล่นแต่เมื่อเห็นไก่ในมือของพี่สาวพวกเขาก็มองมาด้วยสายตาเหลือเชื่อ ท่านพี่ เย็นนี้เราจะกินไก่กันจริงๆหรือ ใช่พวกเจ้ารีบเอาไปเชือดเถิด ท่านย่าก็ออกมาเมื่อได้ยินเสียงหลานชายกำลังเชือดและถอนขนไก่อย่างแข็งขันหญิงชราถามอย่างสงสัยหลานหลานเหตุใดถึงได้ซื้อไก่มาหรือ ปกติในครอบครัวจะได้กินไก่เพียงปีละครั้งเท่านั้นนั่นคือช่วงวันขึ้นปีใหม่ ซ่งชิงเป่ยพูดอย่างมีความสุขท่านย่าไม่ใช่แค่ไก่นะขอรับท่านพี่เอาหมูสามชั้น หัวไชเท้ากลับมาด้วย เย็นนี้ข้าอยากกินลูกชิ้นหัวไชเท้าทอด หลานหลานนี่มัน เท่าไรกัน ซ่งชิงหลันซับมือที่เปียกอยู่ให้แห้งแล้วพูดอย่างยิ้มยิ้มท่านย่าไม่ต้องกังวลไปเจ้าค่ะ พวกเรามีเงินพอซื้อที่ผ่านมาพวกเราเหนื่อยกันมามากกับการทำงานต้องให้พวกเขาได้พักผ่อนได้กินอย่างอิ่มหนำเสียบ้าง จะได้เติบโตเต็มที่ น้องชายของนางไม่ได้ตัวเตี้ยเพียงแต่พวกเขาผอมเกินไปนอกจากนี้หลังจากที่นางคลอดลูกได้ไม่นาน นางและท่านย่าก็สุขภาพไม่ค่อยจะดีต้องกินอาหารดีๆเป็นการบำรุงร่างกาย ก็จริงของเจ้าแม่เฒ่าซ่งพยักหน้ารับพวกเขากินแต่ผักแต่หญ้าเช่นนี้มาหลายปีแล้วร่างกายขาดสารอาหาร ต้องได้กินของดีๆเสียบ้าง น่าเสียดายที่ชิงหนานไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่อย่างนั้นเขาจะต้องมีความสุขมากแน่ๆทันทีที่ซ่งชิงหนานถูกเอ่ยถึงซ่งชิงหลันก็รู้สึกกระอักกระอ่วนขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่นางเริ่มปลอบหญิงชราถ้าชิงหนานกลับมาเมื่อไรข้าจะทำให้เขากินเองเจ้ากะ ท่านย่ายิ้มและเอ่ยตอบดีเลยเอาล่ะพวกเจ้าคงยุ่งยุ่งกันอยู่ประเดี๋ยวย่าจะไปดูเฉินเฉินกับเยเว่ให้เอง1อูอูโถคืออาหารจีนทางเหนือคล้ายขนมปังทำมาจากแป้งข้าวโพดมีรูตรงกลางไว้ใส่อาหาร